สึกใครหลายคนนะครับแต่ผมเป็นคนชอบพูดตรงๆนะครับข้อเสียของผมก็มีอย่างเงี้ยแหละก็เอาเป็นว่าเราเนี่ย ผมพาเพื่อนๆมาเจอนักร้องที่เก่งร้องเพลงเพราะเสียงอะไรแล้วเราก็มาดูฝั่งนักร้องที่ร้องเพลงแบบแย่บ้างๆนะก็เหมือนน้องคนเนี้ยก็ อย่าขดกันเลยที่พูดตรงอ่ะ ก็นั่นแหละแล้วก็ไปฟัง อีกหกเดือนนะผมเชื่อว่าคุณก็ยังได้ฟังเพลงช้างอยู่เพราะผมจะบอกว่าเพลงช้างนี่คือน้องร้องมาสามเดือนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าร้องเพลง ดีบางเพลงน้องมันก็ร้องเพลงอื่นได้ด้วยนะจะบอกให้แต่ว่าข้อดีก็คือน้องคนนี้พยายามฝึกภาษาไทย เยอะมาก ผมเนี่ยให้ทำการบ้านคือน้องมันฝึกภาษาไทยเยอะมากฝึกจริงๆนะครับฝึกจริงๆและตั้งใจมากและที่สำคัญ คนดูนี่หนักกว่าตอน gamin อีกหนึ่งสามสี่สามสี่คนนะครับผมจะบอกให้ว่า มีความน่ารักนั่งตาโตแล้วก็ที่สำคัญแคร์แฟนคลับนะครับน้องเป็นคนที่ ชอบคุยกับแฟนคลับ แล้วก็ฝึกภาษาไทยตั้งใจฝึกมากๆน่ารักน่ารักคนหนึ่งเลยละกันอืม หลายๆคนนั่นแหละเอาเป็นว่าหลายๆคนก็ไปดูไปดูห้องนู้นเบื่อห้องนี้ก็ไปดูห้องนู้นไม่ใช่ความผิดเบื่อห้องผมก็โดดไปดูห้องคนอื่น เพราะผมเนี่ยใครจะเป็นใครหวงคนดูหวงแฟนคลับอะไรผมไม่หวงผมรู้สึกว่า ผม ต้องยอมรับสิ่งนี้วันหนึ่งคนดูเยอะเดี๋ยวมันก็ดูน้อยอยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจใครจะไปดูห้องไหนไปติดตามห้องไหนนั่นคือสิทธิ์ของพวกคุณแล้วก็การเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆในหลายๆห้องเนี่ย มันมีความสุขมากนะครับ ผมจะบอกให้ว่าสามเดือนที่แล้วนี่อ่าชาลีเขาช่วงทุนช่วงทวงเบิร์นเคินสามเดือนที่แล้วเนี่ยเราเราถ้าใครมาก่อนผมหรือใครที่วนเวียนอยู่เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสี่คนห้าคนดูสิบคนดูสิบห้าคนดูพวกเขาก็ตั้งใจที่จะที่จะทำมันมันคืองานมันคืออะไรหลายๆอย่างตัวเราเนี่ยเข้าไปช่วยพวกเขาไม่ได้ช่วยมันไม่ได้สิ่งที่ต้องช่วยเราเข้าไปสนับสนุนไปดูสิ่งที่เขาได้ก็คือเขาได้ความสุขเราก็ได้ความสุข ใครน่ารักใครอะไรแล้วก็เปย์ไปเต็มที่ไปทำอะไรใครไม่มีตังค์ใครเดือดร้อนก็ไม่ต้องไปเปย์นะครับคิดดีๆนะครับใครที่ว่าต้องเอาเงินอะไรมาเปย์แล้วเดี๋ยววันนึงเนี่ยพอมันถ้าคุณไม่ได้รวยหรือมันเปย์จนมันเดือดร้อนตัวเองเนี่ยไม่ควรนะ ไปดูไปกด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 เป็นหัวใจแค่นี้พวกเขาก็มีความสุขละส่วนใครรวยอยู่แล้วไม่เป็นไรส่วนใครที่เนี่ยแล้วต้องผ่านไปปีนึงมารู้สึกแบบเฮ้ยกูกูเสียตังค์กับอะไรไปก็เตือนสติทุกคนกันแต่ตอนนี้เอาเป็นว่ามีความสุขกับสิ่งที่ดูแล้วก็ ดูให้มีความสุข ดูให้มีความทุกข์ดูให้มีความเครียดดูให้มันมีครบทุกรสชาติแค่ แค่อะไรวะ แค่อย่าลืมว่า พี ยู Foam ดีกว่า พี อี แน่นอน อืม อืม ใครวะสุ่มก่อน อืม อืมอืม ใครเข้าไปแล้วเขาจะไม่ด่ากูบ้างวะเนี่ย อืมอืมหายไปไหนหมดวะเพื่อน สงสัยมันดึกเกินไป อืม อ๋อไม่ต้องดีใจไม่ต้องตกใจสวัสดี
สวัสดีเออ
อ่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เราเนี่ย รู้จักกันโคตรนานแล้วแต่แทบไม่ได้
<laughs> ค่ะ จริงๆหนิงเป็นพี่เออคุณแน็กอีก
นานๆคุย เออเออเออนั่นแหละแต่ผมติดตามดูคุณร้องเพลงดึกดึกดื่นดื่นเห็นกันอยู่เป็นประจำกี่ปีแล้วมันมันมันนานแล้วนะมันนานโคตรแล้ว
สอง <laughs> สองปีได้ค่ะ
นานมาก บอกเลยว่า นานมากจริงๆผมอยู่ในในโหมดคนไทยหลายคนมากน้องเล่นพิณเก่งคนนี้เล่นกีตาร์เก่งร้องเพลงกลางคืนแล้วก็ชอบเข้ามาฟังนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมฟังฟังตลอด ฟังทุกคืนอ่ะ
ใช่ตั้ง
กลางคืนก็ฟังแล้วก็ตาปิดเอ้ยร้องเพลงเล่นเล่นกีตาร์เก่งด้วย อ่า
แอบเห็นมาดูแต่ว่าบางทีแบบไม่ไม่ได้ทักอยากให้เป็นส่วนตัวอยากให้แบบแอบฟังอยู่
แป๊บนะ ใครมันส่งลูกแมวมาวะอ๋อขอเออขอบคุณครับ
เขาบอกว่าย้ายย้ายข้างไป <laughs> ไปเลยไปเลย
เออเออ
ไปเลยไปเลย
ไปนู่นเต็มที่เลยอืมเอ้ยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ปีนี้สามสิบสี่แล้วค่ะ
แต่ว่าคือหน้าเด็กมากเลยนะถือว่าหน้าเด็กมาก
เป็นคนไม่โต
ผมเนี่ย เลือกเพลงไม่ถูก
เป็นคนพอ ฮะ
เนื่องจากว่า เพลงร้องได้โคตรเยอะเลย ไม่
<laughs> เดี๋ยวหนิงร้องเพลงที่ชอบร้องตอนพีเคดีกว่า
แมวแมวชื่อเพลงอะไรบอกก่อน
ชื่อเพลงรถไฟบนฟ้าแต่จริงๆเดี๋ยวอยากจะร้องเพลงของของคุณแน็กด้วยอ่ะหรือว่าร้องเพลงคุณแน็กดีกว่าแต่ว่าอายต้นต้นฉบับด้วย
เพลงผมผมเหนื่อย ไม่มีใครฟัง
ผม
เรามาฟังเพลงอื่นด้วย เดี๋ยวผมขอนี่เดี๋ยวฟังจากนี่ก่อน
ขอ ขอ
อ่านจากคอมเมนต์เชื่อใจ
ขอขอได้เลยค่ะ
อ่าอ่าขอเพลงให้เออ
เพลงชาลีดีกว่า เฮ้ยเพลงนั้นดีที่เขาแต่งให้คุณแน็กกับคุณชาเอ้ยกับคุณแน็กกับคุณชาลี
เออ คนเดียวกัน
<laughs> ไม่ใช่สิ มันมีคนแต่งให้อ่ะจะ
ฝืนร้องเพลงฝืนร้องเพลงพี่ได้ป่ะเอ้ยฝืนร้องเพลงผมเนี่ย วางอีกแค่สองทีจะให้แน่นอน
แต่ว่า อาจจะไม่เพอนะคะโอเคโอเค
ไอเพลงที่มันร้องที่บอกว่ารักก็รักเพียงแต่เธออะ
อ๋อ
เออเออ เอ้ย ขอขอภาษาคน
อ๋อโอเคค่ะ อะไรสกูไปดูโอ้สกูไปด
บอกเลยใครไม่เคยเห็นพี่คนนี้กดไปติดตามได้เลยคุณจะได้ฟังเพลงไปเรื่อยอะ
ู โอ้ขอบคุณค่ะ
ฟังไปเรื่อยก่อนนอน